เฮ้ยไปแล้ว ไปหยัง โอ้ยมาโดนกันแล้วนะเฮ้ย โอ้ เน้นงานครับผมทีมงานนี่เน้นงานครับ โดน โดน สองหมื่น
เปิดปอดใส่กันรูปๆล้ำๆ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ปอเกตถ้าปอเกตเบ็ดได้ห้าตัวนะผมจะเอาคือปอเกต เบ็ดฟรีเลยเบ็ดฟรีเบ็ดฟรีผมบอกเก็บตังค์ปอเกตสักตัวสักบาทเลยสักสตางค์เลยแต่ต้องไอ้ปอเกตต้องได้ห้าตัวนะตัวละว่าห้าหกโลเนอะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพาเย้อครับปิ๊กแม่แล้วครับสำหรับช่วงเทศกาลขนปลาจาระเม็ดนะครับผมวันนี้ในยามเช้าครับเวลาแปดโมงป่ายครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ทีมงานเราได้เดินทางมาถึงยังบ่อตกปลาเจ้าหมูนะครับวันนี้เป็นปีหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสว่างวันหยุดวันนี้นะครับซึ่งวันนี้หลายๆท่านที่ถามและก็เติงหาคุณป้อนะครับ นี่นี่ หลังผมตั้งไว้แล้วนะครับ วันนี้นะครับมาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันตัวสำหรับวันนี้ไผ่ที่กระเติงหาอีป้อนะครับวันนี้ผมจะบอกเลยอิ่มๆกันไปเลยอีป้อวันนี้เพราะว่าวันนี้ได้รับความท้าจากไอ้หญิงมาบอกว่าถ้าวันนี้คุณป้อได้ป๋าห้าตัวจะก็มาห้าตัวนะครับ จะมาเสี่ยงสตางค์สักบาทไปปอไอ้หญิงจะเอาสตางค์ให้อีป้อปิ๊กบ้านตัวนะครับ
ปอเกตถ้าปอเกตเบ็ดได้ห้าตัวนะผมจะเอาคือปอเกต เบ็ดฟรีเลยเบ็ดฟรีเบ็ดฟรีผมบอกเก็บตังค์ปอเกตสักตัวสักบาทเลยสักสตางค์เลย
วันนี้ก็มาลุ้นคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับอีป้อกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ อีป้อยังไม่ได้สักตัวด้วยนะแม่ตอนนี้เนี่ยเมาก็ตั้งคออยู่โอเคนะครับไปดูกันว่าวันนี้คุณป้อเปิ้นจอมเป็นอย่างแล้วก็ใช้วิธีการตกแบบไหนแล้วก็วันนี้การแก้เกมเราจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ครับวันนี้ครับ แค่ผมไม่ได้อย่างสักอย่างแล้วนะผมยังไม่ได้ตั้งคอจอมมาไหนวันนี้นะ เปิ้นโคนกับมันนะฮะได้ไงก็ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาไปมาแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับในวันนี้ผมง่วงขนาดนี้ครับผมไป อีป้อ
สวัสดีครับ
แม่แล้วบ่อเปิ้นเดือดก็เตืองแหป่อขนาดเนอะ
ก็เจอไห่ป้อนะแก
วันนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาเจ้าหมู
บุญหอมว่าเจ้าหมู
อ่านะครับเนาะเจ้าหมูพอพอนี่ฮะ
อ่า แม่นว่าเจ้าหมูทั้งนั้นนะลูกเต็มเนี่ย
วันนี้ปอได้รับความท้าจากไอ้หญิงแล้วเนอะวะเนอะได้ยินแล้วอย่า
ว่าได บุญว่าจะก็
ก็ถ้าได้แปดห้าตัว
แม่เฮ้ยพม่าแต่โธ่โธ
ก็ได้แปดห้าตัววันนี้อีปอจะไปได้เสี่ยงตังสมัยไปปอไอ้หญิงจะเอาสแตงไปซื้อปีกบ้านด้วยนะ
่ ไม่ได้เนี่ย
เออ
โอ
วัน้นี้ป้อมาจะ
ประมาณประมาณแล้วเด้
วันนี้ป้อมาจอมเป็นยังครับ
มันนี่ป้อของแม่แบบเปิ้มกันมาโหมือแล้วเนี่ยแห่แน่แห่แต่ไปมือแล้วประเดี๋ยวนี้ปิ๊กมาใหม่อ่า
แน่ ในวันที่อากาศไม่ค่อยฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นอย่างได้นะครับวันนี้
เนี่ยมาคัดปวดใจหน่อย
อากาศวันนี้อากาศปิดเนาะนะครับ
จะมันเด้อ
แต่วันนี้มาพลาดเนอะมาพลาดเนอะมาพลาดเนอะ
โอ้ข้ามาได้ข้ามาได้
อ่าวันนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตเลือกใช้เป็นเหยื่อตกปลาเกตนะครับสูตรพิเศษของ
อืม อ่า
เอ บี
ฟรีซิ่งวันนี้เขาจะอุ้มออกเนี่ยเนี่ยจะอุ้มออกนะ
นะ ฮะ อันนี้รุ่นนี้รุ่นอุ้มอ่องเนาะ
ลูกอุ้มออกเลยอ่ะ
สังเกตหุ่นตัวเก่าดีๆนะบอเดอร์
อ่าแม่แล้วเพราะว่าเขาจะเอาแต่เปิ้ลนะกะ
วันนี้นะ ห้าตัว
ห้าตัวอาจจะเกินกว่านั้นก็ว่าได้
เอ๊ะ
เออของอิมมันเนี่ยลูก
เคียนทำหน่อยทำหน่อยนี้วันนี้คุณพ่อมาจอบเป็นสปิลเปอร์นะครับหมุนแน่หลอกหน่อยป่ะ
อ่าเนี่ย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 
นี่ดูนะครับโอ้นี่ตั้งทุนแงมบ่เฮ
หมอ้
ย
อ๋อหมอแล้วนี่
นะ ตั้งทุนแงมขนาด วันนี้ก็มีเพื่อนพี่ๆนะนักตกปลานะครับมากันนักขนาดนะครับตอนเมื่อเช้านี้กันอย่างว่าครับอ่าบ่อเจ้าหมูหรือบ่อที่ยิงเปิดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นป่า จระเม็ด
จระเม็ด
นะจระเม็ดสนักนะบ่เนาะนะครับ แหม
อ่ากระเดียวอีป้อกับอีคนปานิน
เด้อ วันนี้คือตั้งใจมาป่านี้เนาะ
มันอีป้อมาเอาปานิน
เอาป่าตะเพียนที่มันได้ก็อีปอ
ฮะ
โอ้ย
ฮัน
โอ้ไอ้นี่อย่ามันกลัวด้วยนะไอ้ครับผม
เออขำสวัสดีครับ
โอเคอย่างที่หันครับวันนี้ก็มีคุณป้อนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะไอ้นะครับรายนั้นก็วันนี้ก็มีไอ้จิมมาแอลด้วยนะครับวันนี้ชุดตัวเบสนะครับที่เลือกใช้กันวันนี้นะครับเนาะก็ใช้กันเป็นนะครับเนาะนี่นะครับแบรนด์ของยาโมโต้นะครับซึ่งตัวนี้วันนี้คุณป้อเพิ่นมาใช้ป่านินเนาะก็จะใช้เป็นแบบขอไรเงี้ยงนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนาะนะแค่กายกับตาได้เลยนะครับเนาะแล้ววันนี้ชุดตัวลูกหมุนนะครับก็จะเป็นลูกหมุนแบบเครนนะครับตัวนี้นะครับเนาะลูกหมุนแบบเครนนะครับ อ่าของแบรนด์ของยามาโต้นะครับซึ่งวันนี้เอามาอ่ามัดให้คุณป้อตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นชุดเนาะชุดปรับปลานินนะครับเนาะอ่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนดีตัวแล้วก็วันนี้ชุดอ่าสาย พี อี นะครับวันนี้ที่ที่เลือกใช้กับวันนี้นะครับก็จะเป็นของอ่าแบรนด์ของ Hunter นะครับวันนี้นะครับเนาะ Hunter นะครับ Resport Upgrade พี อี ทักแปดนะครับตัวนี้นะครับนอนแน่นหนากันแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุ้นให้กำลังใจให้ป้อดีกว่านะครับเนาะผมกำลังอู้ไอ้จิมเดือดดังอย่างเนี้ยโอ้ย
เออรูดเลยนะฮะนะ
ตั้งกับเดียวตั้งกับเดียวผมมันยังมาหมาแมนอีล่ำเหลือฮะ นะจิมจ้านี่โอ้ผมก็ตึงหานะวันนี้ช่วงเช้านี่จะไม่ค่อยได้อู้ได้แจงได้เพราะว่าช่วงเช้านี่ก็ อ่า แม่น นี่ก็คนเสียงดังนะครับนี่คนเสียงดังนะครับ ก็ฟังนะนะคอมเมนต์ส่งผมมาไอ้ไว้ตัวนะครับว่าเปิงมาเปิงนะครับเนาะยังไงก็บอกแต่ขออย่างเดียวครับจะบอกว่าผมเหมือนไอ้แพมวงเบือกนะครับเนี่ยเนาะขออย่างเดียวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ไผ่จะได้สต๊อก
จะได้สตูด
ไป
โอ้ปนินเบอร์มาเล่น เดี๋ยวสักคำ
ฮัลโหล
ว่า
ฮะ
แต่ยังไม่แน่เนี่ยแต่อะไรครับมวยแน่
อืมปนีแน่ปนีแน่นี่แน่แน่ เออเออลักป่าเพื่อนเออ ตั้งพูดมาได้เลยไงแหก็ปนีนมั้งแฮะเอออย่างนี้ แฮะเต้นแฮะ เออไอ้กายลากปนีนได้ป่ะ
อาหารอะไรมาไปนะ
ไอ้กายเอาปนีนเบอร์สองเบอร์แล้วเด้อ
ไอ้ไก่ว่าป่าเด้อ
โอ้ไก่ได้จะเปลี่ยน
ไอ้กายเบอร์ตัวที่สองแล้วเด้อไอ้กายรับแปดเด้อ ดูเออไอ้กาย พ่อผมยังไม่ได้สักตัวเด้อ
มัดเวทมันจะดีไหมละกามาถึงตัวนะ ตัวเด้อตัวเด้อตัวเด้อใหญ่เด้อตัวนี้ใหญ่เด้อ ใหญ่เด้อ ใหญ่หมดเหลือกันน้อย โอ้ด้านหน้าเป็นคือรถในนั่นทะเลหอ ตัวนะตัวนะตัวนะลุย
เฮ้ยไปแล้ว ไปยัง นี่ โอ้ปอยอกปากเกตแล้วบ้า พอพอพี่ เกตเลย ยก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  เอา หนึ่งตัว
แล้ว
เอ
โอ
อ ใช่ไหมนะพี่
้
ออกก่อน เอาแล้วครับนั่นแน่อีป้อหวดมาก่อนแล้วครับโอ้ยจะเพียนใช้งาม ดู
ฮาล่า
อ่า
โอ้โห
แมนแมนแมนป่อ้
โอ แมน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 
แหวมันบัดได้เนี่ยป่อเห่าเออเหรอ เขาท่าเด้อ
แมนแล้วเนอะ
โอ้
ปาเกตก่อนนะ
ป่อ เอ็มซีป่อเอ็มซี
แฮมซี่เนาะ
เนี่ยเนี่ย โอ้ยงามขนาด งามงาม
เดี๋ยว
ลงลงแน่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 ปาเกตแน่นอนกินเนี่ย ดอก โอ้โห โอ้ย เนียนขนาด แม่นี่ไงเฮียนควีดยังก็บ่ได้ เป็นแนม มาแล้วครับนะนะเริ่มเข้าฝูงห้องละ แต่เสียดายครับที่ที่เขาอยู่นี่คือมันอี้เนาะ แต่ฟังกันที่เขานั่งนี่คืออี้เลยสูงมาก เนี่ยเนี่ยรอรอ รอ รอจะมาต้องว่าเอาอ่ะ
มันก็จื้อจื้อนั่นแหละหรอ
เป็นไว้สักก่อนเนอะอีเนี่ย โอ้ยมาโดนกันแล้วนะเฮ้ย
โอ้
นี่นะ
โอ้นีนกันดอก แน่นอนนะ
แน่นอนเนี่ยเนี่ยขังก่อน มันเนี่ย
หมดแบบมันจองเหรอ
มันต้องอย่างนี้เนี่ยมันได้ปลานินตัวได้ปลานินเนี่ย นิดหน่อย อืม รีบระเบ้ยมาแล้วครับนะเริ่มมา
แปะประเด็นได้ไว้ด่ะ
ฮะ
แปะประเด็นอ่ะ
เออ แม่ มันตาลเลยอีเด้
อืมบแต่
เออสภาพอีแน่สภาพอีตาลเด้อ
เนี่ย
บัดโดนอ่ะ
ดำปื้อ
อี้แล้วเนี่ยเขาเนี่ย จนอี้แล้วเนี่ย
โอ้
เอาหมดแล้ว
เอก ขอบคุณ เกมปังนะครับ
นายพี่ดื้อ นายโดนแล้วครับ โอ้
หือ หือ
แค่ปอนเอ้ยเอ้ยคิปเปอร์เบอร์
และและหมดครบ
เดือนแล้วเนี่ย เดือนจะดีอะฮะเนาะ
มันสูง
เนี่ยมาซื้อแหนมหลายปอมันปอมันเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยปอมันเหมือนกันปอมันเหมือนกัน ปอมันเหมือนกัน เอ้ยเปิ้ลได้ปลาตะเพียนตัวได้ปลาตะเพียน มา
ว้าว
มา
จะใส่มันก็จะยอก
เปิ้ลได้ปลาตะเพียนตัวได้ปลาตะเพียนเอ้า
เดี๋ยวเพียนไอ้ยิงไหนอ่ะ
เอาป่ะ มาได้อีป่อจะโดนปลานิลไซส์ใหญ่ก็เปิดหัวป่อ
กระเดียวใจเย็นๆ เกตกำลังมา
ไป ไปฟังเลย
น้ำล้างมือไปตาย
อืม ก้อยไอ้ โอ้เรียบร้อย
รอละ นี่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 
นินละ ตัวน้องแอ้เป็นยัง ตักได้ก่อน วันทรายผมครับ
โอ้ไอ้ยิมผมมันเจาะดังนะแฟมมี่
แม่แม่แม่
โอเค ขอบคุณครับ
เออ
เอาไว้เดี๋ยวผม
เออได้มั้ย
ให้นะครับ
มาละรุนแล้ว
รู้แล้วอย่า อีเลย
อืมมันก้อยลงเลย
ไปเรียนยังไงนะ
ไอ้นุ่มแม่ของพ่อไอ้กี้ป่านี่ละ แม่แต่พี่ยังอยู่แห่ อะไรฮะไอ้โดนมาแห่ นี่นะ เออไปจอมแล้วเฮ้ยเออไปจอมแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้จะจบตัว
ไอ้โดนติ๊กเฮ้ย
มันอยู่ใกล้นะที่เราออนนั่งนะที่เราออนนั่งเล่นเนี่ย
แต่หญิงมายืนเนี่ยเฮ้ยแปะมาได้อะ
ถูกมาแล้วหาไปแล้วก็ได้ปะ
เออมันจะแปะกันอยู่อ่ะ
ถูกมาได้ปะหาไปกันได้ปะ
นั่นละหมอ แปะเนอแปะเนอปะโถ ดุยดุยเด้อ ดุยดุยเด้อ โอ้ย ยังมาดื้ออีก ที่ผมยืนมากินแล้วมั้ง
ดูไม่ได้หรอ
นี่หรอ ความแบบนั้นคือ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 นี่ นี่ นี่
กี่ตัว
แต่ถ้าตัด ก็แปลกมันงอน
เขาจอมยังไง
ก็ขอว่าต้องไป
โตนละบอนะนะครับ ใส่งามๆครับผม ใส่นี้ ตัวได้เปิ้นได้ เปิ้นได้ตัวได้มานะ เปิ้นโล เฮาแสมตัวโลเหมาะ เย้
สองมือได้
สองมือ
อดได้อะมันจะแบบแพ้ขวงตัวนี้
โลหนึ่งโลสองมันจะหนังแค่ได้เลย
ข้อปอ
แน่ นี่อย่างบอกเลยลูกเดียวนะล่ะ ปากขวาเนอปากขวานะครับปากขวาเนอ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  ขวาเนอขวาเนอ เนี่ยน้อยเดียวเลยพ่อ
นี่เป็นนี้
ปาเนอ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 พี่ผมเยอะมาก อุ้ย อันใหญ่มีแบบใจน้อย
อืม
บ่
อืม
เข้าท่า
โอ
โอ้ให้ญ่ของแม่เลย
อันนี้ใหญ่นี่ใหญ่นี่ใหญ่
เจ๊อะไรหรอมันเนี่ย
อืม จิกเดียวแหละ
อืมเนาะสายอีป้องามๆครับผม มาโอ้ หอยป้อนี่เบอร์อะไรนะวะแหละ
อืมวันนี้ใหญ่
อ่ะ
ไม่รู้นี้ยังแขวนหน่อย
กวนตอนเอาไอ้ก้ากินข้าวครับเนาะวันนี้กินกันแบบพื้นท้องว่า Delivery หอยป้อเป็นยัง
ดี ดีป้อเอาป้อไปจ้างนะไปบอกว่าไปจ้าง
แจ้งมันได้จะเป็นโล ตัวหกขีดมาถึง
อืม กะ
นี่วันนี้ Delivery เป็นยังครับปอ
เอาวันนี้จะเผา
เออ
ไข่
เผาไข่ดาวกินข้าวก่อนกองทัพเดินท้องได้กินข้าวแล้วมาตอนนี้เขาจะลุยกันต่อแล้วมั้งเนาะ
แม่งเดี๋ยวให้รู้รอบ้าจะเล่นง่ายขึ้นแหม
แล้วแบบร้อยบาท
บ้า
แล้วมาอีปอได้ใหญ่อยู่ อู้แต่
อะไร
อันนี้นี่
ขนาดยังไม่ได้แม่ได้ไงนี่
อันนี้อู้กันแบบ ตามเนื้อแพร่หรอ
อืม
แหลมอย่างก็คือป้อไม่ได้มาจอมแปะเมินด้วย
ไม่ละ
ถ้าอู้ถ้าจะอู้เป็นเป็นกันไปนี่
หยุดไปหมด โอ้
สองสามเดือนมีเนาะมาเนาะ
แม่นหมื่น
แม่น
หมื่นเป็นหน้าไปได้
ก็ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ลุยต่อเพราะว่าตอนนี้ยัง เขาจับอาการมันมาได้หรือเปล่า
เขาจะตัวหาใหญ่อยู่
คือมันในตีที่เขาอยู่มันมันอันนี้ป่ะมันทำไมเนี่ยก็
ไม่ใช่ โหเอ๊ะ
เออแต่ฟังมัน แต่ฟังมันจริง
อ๋อมันจริง
แม่น ผมเลยแบบ มันไม่ได้เข้าเจือแบบข้าง แต่ที่สำคัญ
ต้นก็ได้กับพระเจ้าแหละนะ
อย่าลืมครับนะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับป้อครับสำหรับใครที่เกิดแต่หาคุณป้อเนาะ
ครับ
วันนี้ได้หัน
อย่าลืมนะโกถือป้อโดยกิ้งกิ้งกองกองโดย
อืม วันนี้จะได้หันป้อเยอะ อะละพ่องเนี่ยมันนี่นะ มาคือข้าวครับ มา
หมดเวลาที่บ่ายสามโมงนะครับ ตอนนี้นำอยู่ที่
หมดเวลาที่บ่ายสามโมงกินข้าวต่อแล้วลุยต่อ
ของไอ้ไอ้นะครับ
วันนี้อีป้อเอาแต่เนอะ
นำอยู่ที่
เพราะผมเตะได้ยาย
ศูนย์จุดเก้าหกห้า นะครับผม
ไม่มีรางวัล
เก้าขีดปลายนะครับ
อืม
มันชอบอาหารมันชอบอาหารแข็ง โอ้โหแน่นอน
ตกไฟนะตกไฟนะน้องไอ้ตกไฟเนอะ ไฟนะครับกำลังไกลนะครับ โอ้ยอย่างนี้จะให้มาแย้งแล้วเมื่อเช้าอีก เดี๋ยวก่อน
ก็ตาก่อน
โอ้ โอ้ พ่อตั้งครับพ่อ
แน่นอน
ไม่ย่อย ทีเดียวเบิ้ลนะ
โอ้
เออ
โอ้เขาก็ดีซอยอยู่โหซอยง่ายดีนั่นน่ะ
เอ๊โดนแล้วครับผมเฮ้ยพ่อ
เฮ้ย โอ้ใส่ง่าย
เอาแล้วพ่อโดนแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วพ่อโดนแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อ่า มีครับผมเน้นงานครับผมทีมงานนี่เน้นงานครับ มา มาเข้ามา เข้ามา
เอาแล้ว ห้าโล
ไปพ่อไปจ้างก่อน
ไปเอาป่าแปดขีดไปเอารางวัล
ฮะ
ไปพ่อไป
ไป
ไปจะไปเอารางวัลหน่อยครับไป
เลย
ไปพ่อไปวันนี้ปลาอีป้อครับผม เอามาจ้างนะครับผมไป หาสวยยิงไปไหนยิงมา
มามาจ้างแล้วมาจ้างแล้วอันนี้ป่าไข่
ปลาป้อ
ป่าตาบอดป่าตาบอด
ปลาป้อ
ป่าตาบอดป่าตาบอดพ่อเกศบอกป่าตาบอด
บัจเจ้ตาบอดธรรมดาพิการซ้ำซ้อน ตาบอดตัวเป็นออทิสติกตัว
อี อีโอ้ย มีลุ้นเนอะมีลุ้นเนอะ
ดูครับ
ตอนนี้ตอนนี้น้ำน้ำอยู่ที่ไหนวะ
บอกก่อนอันนี้เป็นอย่างเรามาช่วย
ป่าป่าไซป่าไซ
ปลาซ้ายเอาพี่
ป่าไซชั่วโมงทองป่าไซเนาะ
อ่าเชิญ
เดี๋ยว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 เอาจ้างเนาะ
ครับผม
อ่าจ้างจ้างตอนนี้น้ำอยู่ ศูนย์จุดหกแปด เนาะ
ศูนย์จุดหกแปดเล่น
นำนำก็คือ ฮะถ้าเกินถ้าเกินแปดขีดไปแปลว่าตกเนาะ
อ่า
แต่ถ้าว่าใกล้เคียงแปดมากที่สุด ถือว่าเป็นผู้นำ
อะไรครับ
ศูนย์จุดห้าสี่
แล้วขี้
<laughs> ตกครับผม
แล้ว
แล้วที่ปะเกตเสียใจตัวเด้อ ปะเกตเสียใจตัวเด้อ
เออ นึกว่าจะได้รางวัล เฮ้ยพ่ออีก็บอกข้างหน้ามาจ้าง
ไม่ไร
ไปได้
โอ้
เอาเอาแปะนี่ต่อจะมันเอามันได้ อีป้อเลยแต่
อืมก็
โดน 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 แคบนี้ดู แคบนี้ดู โอ้
มามามา
เออ พอลง แดงอ่ะ อู้ เฮ้ยเรานี่ไงเนี่ยนะฮะ
โอ้ อันนี้ไงเฮ้ยอันนี้ประจ้างเลย
ฮ่า ไซส์นี้เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆครับนะฮะ บอบอ เอานะ
เออโอ้โห
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ง่ายขึ้นเรื่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ไปกันต่อ มาจ้างมาเจิงด้า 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 เออเออ เออ เดี๋ยวใส่ใส่ดีมด้วย เอก อะไร
มือล้างเอาอ่ะ
ป้อนป้อนมาได้ดูดมือป่ะเนี่ยอย่างเนี้ยขึ้นอย่างกับเปิ้ลกันเนี่ย
ตัวล้างมือผมจะมันตาคือคาคาไว้ค่อยดูตอนนี้
เออ แหละเป็นแหละเลยเด้อ อืม
ชั่วโมงละสองซองนะครับ เอาอีกกันแล้วกันนะครับปลา
ปัดทุยมาโดนเตื้อ ไซเนอร์กับไซเนอร์ไซเนอร์ไซเนอร์
เออสายสายหลุดไป
เออครับเออครับ
เออ
ไปเออครับไปเออครับ
เออเรียบร้อย
เออ
แล้วปลาใหญ่โดนป่อโดนป่อห้องก่อนปลาจระเข้แต่แกะ
มาโดนป้อมมาได้ได้กาแฟเกต
มาโดนเลย นี่
เยี่ยมก่อน มาบ่อเจ้าหมูเพิ่งฮู้กันดี เพราะว่าวันนี้ เฮาได้ปลาหลายตัว แต่อู้กันไปมันก็ยังไม่ชัวร์ ที่ได้หลายตัวนั่นก็คือหมูขาว
โอ้ไม่ใช่เฮาสักครับ
เฮานานได้สองกับสามตัว
ยังแควนป่ะ
วันนี้ก็ยังชัวร์ยังดีอยู่ สามาบ่อบ่อนี้มาเป็นคู่ไม่ใช่บ่อใครอยากจะรู้
อ่า เออ เออ
คือบ่อเจ้าหมูนี่เอ
ดัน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 
ง
ดันฝากไว้ตัวกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าป่าหลายของเปิ้ลกับตัวเองกับอัลบั้มไอ้หนุ่มสปิลเปอร์กะติบอจมูกผลงานเพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
มีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ทีเดียว
สั่งเฮาก็สั่งเฮา บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เก็บของกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปกันตัวนะครับวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาตะวันยามแลงแล้วนะครับวันนี้ป่าเกาะปอตี้จะ ได้พ่องเหมือนที่เพลงบอกไปนะครับป่าเปิ้นนัก ป่าเขาอาจจะได้น้อยแต่วันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับเหยื่อตกปลานะครับ ทุกแบรนด์เลยของ เอ บี Fishing นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรพิเศษหรือของโปเต้นะครับและสำหรับชุดตัวเบ็ดของยาโมโต้กันตัวนะครับวันนี้ที่สนับสนุนนะครับช่อง PAYER ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับตั้งแต่ หลายเดือนมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้อีป้อยังยังจอมอยู่นะตอนนี้ยังอีป้อยังจอมอยู่นะตอนนี้นะติดลมอยู่นะครับเนาะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปมาใหม่กับตัววันนี้ขออนุญาตผมไม่ใช่ปิ๊กนะแต่จะฮืออีป้อจอมเล่นกันต่อเพราะตอนนี้ซาซากันแล้วครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนจะไปลืมคอมเมนต์มาบอกกันตัวว่าอยากให้ไปที่ไหนแต่ที่สำคัญถ้าคลิปไหนถ้าคุณป้อมาผมจะให้ป้อจอมเมินๆอย่างนี้ครับวันนี้เอาไว้โอ้โหกกตึงกกมะรุงตุงซีครับพร้อมกับอีป้อและทีมงาน PAYER ครับพอนะมืดมามืดแน่ผมมามืดนะตะวันยำแรงลาทุกท่านกลับไปก่อนครับมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ